เหมือนว่าเป็นเกมกระโดดนะ เหมือนไอตัวนี้มันคล้ายๆตัวโน้ต ไม่มีเพลงด้วยนะ เดี๋ยวดูอ่ะ อันหนึ่งคืออะไรอะ อนุญาตให้ไอเกมนี้มันสามารถใช้เสียงของคุณได้ไหม โอเคได้นะ ว้าว เฮ้ย ว้าว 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 กลัวโดนด่าดิ ไอ้สัส กลัวโดนด่าดิ อ่ะ เล่นใหม่ฮะ จริงเกมนี้มันกระโดดได้นะ วู้ วู้ เดี๋ยว เดี๋ยว คืออะไร อันนี้คือผมแค่ไปเลื่อนแท็บ ไอ้แท็บด้านล่างเองนะ แต่เหมือนมัน โอ้ย อ๋อ วู้ อ้าว อะไรวะ คืออะไรวะ ไม่เข้าใจวะ อุ๊ย เดี๋ยวไม่ อ๋อ เข้าใจละ เหมือนวิธีการเคลื่อนที่น่าจะเป็นการแบบ ผมไม่รู้นะ น่าจะเป็นการไอ้ไม้ข้างล่างอะ เกี่ยวกับไม้ข้างล่างแน่เลย ขยับมันอะ ขยับมันอะ เออ เล่นใหม่ฮะ ตอนนี้เข้าใจละ มา กระโดดยาวๆเลย มีเสียงเพลงนะ แต่ไม่เปิดดีกว่า เหาะไปเลย โอ้โห แตก เปิดให้สุดเลย ไอ้ตัวนั้นมารับมือยากจังวะ มา สปีดรันเลย โอ้โห แตก โอ้ย โอ้ย อันนี้ก่อนแล้วกัน ปึ๊บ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  ปั๊บ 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 โอ้โห เฮ้ย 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 กระพือ กระพือ เออ สวย กระพือ ปึ๊บ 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 หยุด โอ้โห ไอตัวนี้นี่ เล่นเสร็จปุ๊บ ไปดักต่อยมันเลย ใจเย็น ใจเย็น อุ้ย กระพือขึ้น สวย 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 กระพือ กระพือ เร็วๆ กระพือ เออ เฮ้ยเฮ้ยสวยสวยสวยโอเค เฮ้ย ไม่ โอ้โห ไอ้นี่นี่ มาเล่นตาสุดท้ายละ วันนี้ลงมาสามคลิปละ ปึ๊บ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 กระพือไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าฮ่าเป็นไงล่ะ พี่มาระดับปรมาจารย์